เดี๋ยวครูก็มาแล้วแหละ ครูจะมาหรือยัง รับทราบ ท่านห่วง จ้ะ
ในห่วงมีปัญหากับเราอีกแล้วนะ
ทำไมรือ
ยิบย่อยอย่าสนใจเลย
เบื่อในห่วง
นะ
เบื่อแทนคุณพี่ไอซ์
เรื่องเดิมๆรือ
เรื่องใหม่
เรื่องอะไรรือ
ล่าสุดแกะกล่อง
เมื่อสักครู่รือ
เมื่อ ไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่เพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเป็นประเด็น
มีใครเป็นบุคคลที่สามด้วยรือ สว่างรือ
No.
พื้นแผ่นดินหรือ
ท่านขุน
No. No. เดี๋ยว ค่อยเล่า
เคหรือ
ใครรือ
มีอะไรเรื่องอะไรจ้ะ
บอกคอกตอนค้อนหนีขี้เหลวเคล พี่ขี้อายใครเหลวเคล
เดี๋ยวเฟี้ยวค่อยบอกขอในห้องของน้ำ
บอกคอกตอนค้อนหนีขี้ เดี๋ยวเคี้ยวหนีขี้น้องคองอยากคักรูคูตอนค้อนหนีขี้เท่าเขานันคัน แม่ไข่นันคันน้องคองจะคักดอกคอผีขี้ไอไข่
น้องเขาอยากค้าโกรธโค้ดผีขี้ไอใครเลยเฟ้ย
ผีขี้ไอไข่บอกคอกน้องคองเดี๋ยวเจ้าหนีขี้ เร็วเคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วเคี้ยว
ผีขี้ไอคล้ายผุดคุดเหล่นเค้น
ไม่ไข่เจอเครือผีขี้ไอไข่บอกคอกแล้วแค้วว่าค้าผีขี้ไอไข่ มีขี้ปันขั้นหาค้ากับครับไหนค่ายห่วงควง
ของความจริงกิ้งแหลวแค้วบอกข้อบอกมีขี่ อะไรใคร
ไม่ไข่จริงคิง
จริงคิง
ใช้ไข่ไม่ไข่น้องคอนน้องแคบ เร็วเคลบุกคุโคนค้นทีขี้สามคำนั้นคันคือใครใคร
เป็นแค่หนึ่งเครื่องเหล็กเค้กหน่อยคอย
ก็เขาอยากทักรูคู
อยากฆ่าสดค้นใจคล้ายเลยเคย
ก็เขาบีกี้ไอ้ไข่บอกคอคำคำใหม่ไข่ไข่ไข่น้องเขาอยากทักรูคู
อ่านค้านหมี่ขี้ของของคงโค้งสองค้องเหล่าแค้วแหลวแค้ว
คือ อยากคักรูคู
ป่านนี้ขนพ้นทางค้างบานค้านคงโค้งหนังค้างอ่าน ปากค้าง หัวพวกเหล่าเขาแล้วแค้ว
ตอนค้อนหนีขี้กล่องของใหม่ไข่จับครับเราเขาหรอกคอก
ไม่ใครจริงคิง จับครับอยู่คูใส่ไข่ใหม่ไข่
เครื่อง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 
ฉัดคัดเสียนเค้น
แต่แค่ตอนข้อหนีขี้มีขี้หลายหลายคล้ายขนค้นกับคำหลังคำทำคำอาคาหลายคล้ายพีขี้มันคันหนาค้าส่วนค้นใจไค้หมักค้ากว่าค้าเราเขาอยู่คู
ที่ขี้เราเขาทำค้ำเหมือนคันหนา สนใส่ไข่หมักคักหมักคักหมักคัก
แต่แค่ทางค้าพีขี้ไอ้ไข่บอกคอกดองคองตอนคอหนีขี้เรื่องเครื่องก็ข้อจบครบ
ไม่จริง ไม่ใครจริงคิง
เดือเคี้ยวแค่แค่อยากคักรูคู
อ๋อ
ว่าค้าคือใครคือบุกคุกโกดค้นที่ขี้สำคัญ ที่ขี้สำคัญไหไข่
เดี๋ยวเคี้ยวผีขี้ไอไข่จะคะบอกคอก
สองข้อไหนใคร
ตอนค้อนคำคำ
คำคำแล้วแค้วคือปากค้ามือขึ้นแล้วแค้ว
เย็นเค้นอยู่คู้เลยเคย
โอ้โหแค่เค
โอ้โหเคเค
คำคำใหม่ไข่หนองคองแคทแคทเงียบเงียบ
ความจริงคิงมันคันก่อคอกไหมมีขี้อยู่คู่ไหมไข่มีขี้โถพ้น
คือแค่เข้าใจนะแต่แค่พูดไม่ได้อะ แค่เข้าใจที่คุยกันนะแต่แค่พูดไม่ได้ว่าจะพูดไม่ได้
สองห้องฝึกคือดูคู
ลองของฝึกคิดคึกดูคู่สาขาวัดคัดหนีขี้ค่ะคะ
สาขาบัตรคัดดีขี้ค่ะคะ
เออคือกับข้อฝึกคู่แต่คล้ายแล้วแค้ว
จากคะพูดคูดคำคำว่าคะอาคะอะไรคะ
ก่อคอยาค้ากลู่คู ว่าค้า ผีขี้ไอไข่ ผูดคุดถึงครึ่ง ไข่ไข่อยู่คุ
อ๋อ ได้อยู่ แต่ว่า <coughs> ต่องของเหลวเคี้ยวกว่าคะหนึ่งคัน
ไปไข่
ทีขี้ก็คอ <coughs> หูพูดไม่ไข่ค่ะ
ค่าหนักคัด
ไม่ ต่างคะหนักคัด
ปากค้าไปใครข้างข้อของห้องน้ำครับอย่าคักลูกคูแล้วแค้วเร็วเค้วเร็วเค้ว
ไปไข่ ไปไข่กันคันเถอะเฮ
ไปไข่ฉี่ขี้กันคะ
โอโคเอเค
โอ้โหเคเค
โอโคเคเค
วันข้างหนีขี้เราเขาจะคะพูดคูด พา